ค่ะ
ผมนะครับ ได้ยินไหมครับ
ค่ะ
วิ วินาทีสำคัญสำหรับผมเนี่ยจริงๆแล้วก็แทบจะไม่มีเลยมีเพียงแค่ความหนักใจของเรา
ค่ะ
ตอนแรกที่ศูนย์อำนวยการร่วมโทรหาผมเนี่ย บอกว่าจะเชิญพี่แดง ไปร่วมวางแผนว่า กระบวนการอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาเด็กออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่ที่ทางทีมที่หมอแฮร์ริสเสนอมาก็คือในเรื่องของการวางยาสลบเด็ก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผม ผมก็ชั่งใจสองใจเอ๊ะจะไปดีไม่ไปดี เพราะว่าตอนนั้นนะคือถ้าสังเกตดูผมเป็นทหารเรือคนเดียวที่ไม่ได้ใส่ชุด ทหารมาในวันนั้นเพราะว่า
ค่ะ
คือผมมาถูกทักไว้ก่อนว่าช่วงนั้นเนี่ย ให้เตรียมบุญเยอะๆจะต้องไปช่วยเหลือคนหรือผมก็ถามพระว่าตัวผมเองใช่ไหมที่จะต้องเดือดร้อนจากเหตุการณ์ที่ต้องใช้บุญท่านก็บอกไม่เป็นไร
ค่ะ
หมอไม่ต้องถามมากหมอเตรียมบุญเยอะๆช่วงนั้นผมก็เลยลาไปถือศีลที่เชียงใหม่ แล้วก็ถูกตามมาผมก็เลยไม่มีชุดทหารแล้วก็วันนั้นผมก็ ทำไมต้องมาเป็นช่วงนี้ ซึ่งมันเป็นปัจจัยที่เสี่ยงแล้วก็วันนั้นที่รับปากนี่ก็คือว่า เขาขอให้ผมไปโถงสามแล้วก็ในเรื่องของการ สูตรวางยาสลบเนี่ยคุณหมอแฮร์ริส เขามีของเขาเขาเคยใช้กับผู้ใหญ่ ที่ปัญหาของหมอแฮร์ริสก็คือว่ายังไม่เคยใช้กับคนไทยแล้วก็ไม่รู้ว่าเด็กไทยเนี่ย สูตรในการคำนวณหรือว่าโดสยาหรือปริมาณยาที่ใช้หรือการตอบสนองต่อยาของเด็กเนี่ยจะเหมือนกับเด็กฝรั่งไหมนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็รับปากว่าจะมาแล้วก็ให้ไป standby ที่โถงสามคือ ในเรื่องของการการวางยาเนี่ยคุณหมอแฮร์ริสไปแต่ในเรื่องของการคิดว่าจะใช้สูตรไหนเรามาร่วมกันคิด นะครับก็คุณหมอแฮร์ริสเข้าไปข้างในแล้วก็นำเด็กออกมา ไป ไปกระบวนการทางวิสัญญีเพื่อให้เด็กเนี่ยหลับ เพราะว่าถ้าเด็กไม่หลับเนี่ยเดี๋ยวเกิด panic กลัวแล้วก็ไปคว้านู่นคว้านี่แล้วเกิดไป คว้าสายอากาศแล้วมันช่วยเหลือไม่ได้เพราะสถานที่มันแคบนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายทั้งผู้นำกับคนที่พาเด็กมาแล้วก็ตัวเด็กเอง นะครับก็คุณหมอแฮร์ริสก็เลยตัดสินใจว่าโอเคกระบวนการก็คือให้ ให้ยาเคลิ้มก่อนให้เด็ก ค่อยๆกลัวนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือฉีดยาลดลดน้ำลาย ลดน้ำเมือกที่จะออกมาแล้วก็ ฉีดยานอนหลับ แล้วก็ก่อนวันนั้นเนี่ยเราก็คุยในเรื่องของการจัดท่า ท่าไหนที่เด็กจะปลอดภัยสุด ท่าหงายท่าคว่ำท่าตะแคงขนหัวสูงขนหัวต่ำเอาหัวเด็กไปข้างหน้าหรือเด็กเอาหัวเด็กไปข้างหลัง กระบวนการในแต่ละขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นภารกิจที่ตอนนั้นไม่เปิดเผย นะครับไม่ให้โลกภายนอกรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่ให้โลกภายนอกรู้ปุ๊บเนี่ยมันเนี่ยความหนักใจของเรามันก็เยอะขึ้น เพราะว่าเหมือนกับเราต้อง handle เพราะฉะนั้นผมก็แอบปรึกษาอาจารย์ผู้ใหญ่ ซึ่งยาที่เราคำนวณไว้ใช้เนี่ยเป็นยาที่เรียกว่า ไม่ค่อยได้ใช้ในยุคปัจจุบัน นะครับ เพราะเทคโนโลยีของปัจจุบันเนี่ย ยาสลบที่เราใช้คือแบบให้ยาปุ๊บหลับปั๊บพอเลิกให้ยาปุ๊บตื่นทันที แต่ยาสมัยก่อนคือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราต้องอยู่นาน เพราะเนี่ยถ้าเทียบกับสถานการณ์แล้วเราต้องใช้ยาที่เป็นของสมัยก่อน นี่ยาสมัยก่อนผลข้างเคียงก็เยอะ เพราะเนี่ยการวางแผนจึงต้องค่อนข้างปราณีตในทุกขั้นตอน นะครับ เพราะเนี่ยเด็กทุกคนที่ ที่มาถึงโถงสามเนี่ยทีแรกทางทีม assign ให้ผมไปอยู่ที่โถงสาม แต่ว่าตอนหลังแผนต้องเปลี่ยนให้ผมมาอยู่โถงหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเด็กเกิดมีปัญหาเรื่องการหายใจ ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยถ้าเกิดต้องใส่ท่อลงไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านน้ำได้ เพราะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนั้นผมมาอยู่ station ที่ไม่ต้องดำน้ำอีกแล้ว เลยถูกย้ายมาอยู่ที่โถงหนึ่งแล้วก็เพื่อนๆหมอที่อยู่ เป็นแพทย์ของกองทัพเรือไป standby นะโถง สามโถงสองในระหว่างทาง แล้วก็ ผมถึงมาดู station สุดท้ายซึ่งไม่ต้องดำน้ำแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินณตอนนั้นเนี่ยเราพร้อมที่จะใส่ท่อช่วยหายใจใส่เครื่องช่วยหายใจ บีบมือหรือให้สารกระตุ้นหัวใจ เพราะนั้นเมื่อเด็กมาถึงผมเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือมาถึงผมเนี่ยเด็กหายใจหรือไม่หายใจ